ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมโกโจนะครับได้มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้แจ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะมีของฟรีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมโกโจนะครับหรือว่าชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าชอบนะครับเนาะคลิปนี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเรียกร้องขอกันมานะครับว่าพี่รีวิวหน่อยนะครับสำหรับของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมโกโจที่จะอัปเดตเข้ามานี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับก็คือ ไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับก็ต้องได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีและของฟรีเยอะมากๆนะครับและชุดที่จะมาแจกนะครับพี่บอกเลยนะครับว่าทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะว่าชุดที่จะมาแจกนะครับเป็นชุดที่โคตรจะแรเลยนะครับเนาะและเป็นชุดของพระเอกด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็คือหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของหน้าตาเข้าเกมนะครับทุกคน ตอนนี้อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าโคตรเท่ไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นการใช้ skill อะไรต่างๆนะครับแล้วก็หน้าตากิจกรรมนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเมืองใหม่นะครับที่แบบว่าผุดขึ้นมาด้วยนะครับเนาะคล้ายๆเมืองนารูโตะเลยนะครับทุกคนแต่ครั้งนี้นะครับจะมีทางด้านของเมืองใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับโกโจนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทุกคนจะได้เติมนะครับทุกคนแล้วก็จะมีให้เราเล่นด้านขวาบนประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนชุดโกโจก็จะมีแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับส่วนกิจกรรม top up ก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นี้นะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของ skill ต่างๆนะครับเนาะกลางอาณาเขตก็มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็ยังไม่ได้หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมโกโจอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็ยังจะมีทางด้านของกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมโกโจอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือกิจกรรมต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมอียิปต์นะครับเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนส่วนกิจกรรมโกโจเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็ น่าจะไม่เกินเดือนหน้านะครับเนาะหรือว่าปลายเดือนนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับทุกคนก็จะอัปเดตเข้ามา สิบเก้า วันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของหน้าตาการเข้าเกมนะครับแบบจริงจังเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมโกโจครั้งนี้นะครับถามว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแบบชัดเจนแล้วกันนะครับว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็คือ ของฟรีนะครับจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับสำหรับของฟรีนะครับก็จะเป็นทางด้านของซูเปอร์เอกเลยนะครับเนาะที่มีนะครับก็จะมีการเก็บโทเค็นนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะมีการเก็บโทเค็นแต่ละวันนะครับเรียกได้ว่าโทเค็นก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนก็คือหนึ่งวันเราสามารถหาได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็มากด speed ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วมันก็จะเก็บเหรียญไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับทุกคนเมื่อเรากด speed นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีการต่อสู้ประมาณนี้ด้วยนะครับเมื่อเราเก็บเหรียญนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนเมื่อเจอประมาณนี้นะครับเราก็จะเจอกับตัวร้ายต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ปราบนะครับเนาะแล้วก็หาคู่หูอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนเมื่อเราได้สำเร็จขั้นแล้วนะครับเราก็จะสามารถรับของรางวัลได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับสำหรับของรางวัลที่เราสามารถรับได้นะครับทุกคนก็ถือว่ามีประมาณสี่ชิ้นนะครับเนาะก็มีทางด้านของซูเปอร์เอกนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านแผ่นเสียงโปรไฟล์พื้นหลังนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มนะครับชุดตัวนี้แจกให้ฟรีนะครับทุกคนสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็กำลังวิ่งอยู่นั่นแหละนะครับน้องก็คือชุดที่กำลังวิ่งอยู่นะครับก็จะทำการแจกให้ฟรีนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของการตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นมินิเกมให้เราเล่นนะครับเพื่อรับอวตารตัวนี้นะครับทุกคนเวลาเราเข้าเกมไปมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะได้แบบถาวรไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ของเสริมที่จะแบบว่ามีการเข้ามาใน map นะครับทุกคนก็คล้ายๆกิจกรรมนารูโตะต่างๆนะครับที่แบบว่าสามารถแปลงร่างเป็นอีกาได้แปลงร่างเป็นอันนู้นอันนี้ได้นะครับทุกคนก็เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของท่าพุ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็พุ่งแบบนี้เลยนะครับเป็น skin หมัดไปแบบนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือท่าทางต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีการวางขายในโหมด สี่ วี สี่ ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับกลางอาณาเขตด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต้องมีกลางอาณาเขตนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คืออัปเดตเข้ามานะครับทุกคนไม่ควรพลาดสักอย่างเลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่พี่คิดว่าน่าสะสมมากๆนะครับมันคล้ายๆกิจกรรมไซตามะเลยนะครับเนาะก็และพอๆกันเลยนะครับทุกคนเพราะว่าไม่รู้นะครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่แบบว่ามา collab กันนะครับหรือว่าอีกหนึ่งอนิเมะนะครับที่มา collab กันนะครับและพี่อยากให้ทุกคนนะครับก็คือสะสมไว้มากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของอวตารตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีโกโจอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับอวตารนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับที่เรียกว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่า หลายๆคนเรียกร้องขอกันมานะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับจะได้เล่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่รับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนจะได้เล่นแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมโกโจนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโกโจนะครับเนาะก็ถือว่าชุดที่อัปเดตเข้ามานะครับเป็นชุดสายเติมทั้งหมดเลยนะครับเนาะสายฟรีจะไม่มีโอกาสได้เลยนะครับสำหรับซุโกโจนะครับก็เป็นสายเติมเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าไหนมีเพชรนะครับหรือว่ายังไม่มีเพชรนะครับก็สะสมไว้ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้แจกให้ฟรีด้วยนะครับทุกคนก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย